ตั้งเตานะครับ ใส่น้ำมันมะกอกนะฮะดีต่อสุขภาพ น้ำมันร้อนใส่กระเทียมที่เราโขลกไว้นะครับ เจียวกระเทียมให้หอมนะครับ กระเทียมเริ่มหอมแตะจมูกแล้วนะครับ เราก็ใส่หมูไปนะครับ หมูพอสุกนะครับ ใส่บล็อกโคลี่หัวเล็กไปเลยนะครับ ใส่น้ำเล็กน้อย ซอสหอยนางรมสักสองช้อนโต๊ะนะครับ ซีอิ๊วขาวสองช้อนโต๊ะ น้ำตาลนิดหน่อย เร่งไฟแรง ผงชูรสนิดนึง บางคนเขาต้มบล็อกโคลี่ก่อนนะครับ เขาบอกว่าสีมันจะได้เขียวนะครับ อันนี้ผมไม่ต้มก็สีก็เขียวดีนะครับ เราควรที่จะหั่นบางๆนะครับเพื่อให้เขาสุกเร็ว แต่ถ้าคนที่ต้มอ่ะเขาจะสุกอยู่แล้วครับ แต่ตอนล้างล้างให้ดีนะฮะ เพราะว่าน่าจะมียาฆ่าแมลงอยู่เยอะนะครับ ผมก็ล้างด้วยน้ำส้มสายชูนะครับ สุกมากสุกน้อยนะครับ ใครชอบกินแบบไหนนะฮะ สุกมากสุกน้อยกำลังกรอบนะฮะ ก็ตามแต่เลยนะครับ ของผมได้แล้วนะครับ ปิดไฟนะครับบล็อกโคลี่หมูนะฮะ รสชาติตามชอบเลยนะฮะ ของผมจะออกแบบติดเค็มนิดๆนะ นี่นะครับบล็อกโคลี่หมูนะฮะ